มาแล้วจ้าน้ำพริกเผาผสมสามชั้นทอดน้ำปลาครัวลุงรงค์นะครับ อันนี้บรรจุใหม่นะครับ โดยการใช้เครื่องนะฮะอย่างนี้นะครับ เวลากินก็ดึงออกมานะครับ กินไม่หมดก็ใช้ฝาพลาสติกปิดไว้นะครับ อยู่ได้ 7-8 วันนะครับ หลายวันเลยละครับ แต่ถ้าเกิดสมมติแช่ตู้เย็นก็น่าจะเป็นเดือนๆเลยนะครับ น้ำพริกเผาผสมสามชั้นทอดน้ำปลานะครับ รับรองเวลาพัสดุส่งไปถึงบ้านท่านไม่มีปิ้นไม่มีแฉะในนั้นไม่มีเสียไม่มีอะไรอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นกระป๋องแบบนี้เลยนะครับ เราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะลูกค้าคอมเพลนมาว่าพอเวลาส่งไปถึงที่แล้วมันน้ำพริกมันปิ้นออกหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาพัสดุเวลาเขาส่งไปเขามีการโยนหรือวางไว้อยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยการแก้ไขก็คือซื้อเครื่องมาอัดนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะลุงรงค์จะกินให้ดูนะครับ น้ำพริกเผาผสมสามชั้นทอดน้ำปลาของลุงรงค์เนี่ยฮะนี่แกะมาอย่างนี้นะครับ ข้างในจะมีสามชั้นทอดน้ำปลาสูตรที่ขายที่ครัวลุงรงค์นะครับ ย้ำนะครับสามชั้นทอดน้ำปลาไม่ใช่กากหมูหรือแคบหมูนะครับ นี่แล้วก็อย่างนี้นะครับ หอมอารมณ์เหมือนคุณยายทำให้กินสมัยก่อน นี่ครับตรงนี้นะรสชาติเนี่ยนะฮะจะเห็นมีสามชั้นทอดน้ำปลาคลุกอยู่ แต่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวลุงรงค์จะกินให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวไปญี่ปุ่นเดือนตุลานะครับ ต้องเอาไปประมาณ10กล่องแน่นอนนะครับ เพราะว่าคนไทยเวลาอยู่ต่างประเทศปั๊บเนี่ย ประเทศญี่ปุ่นประเทศเกาหลีเนี่ยเวลากินอาหารพวกนั้นได้แค่ 2-3 วันแค่นั้นแหละ สุดท้ายแล้วก็อยากจะกลับมากินอาหารไทยนะฮะแล้วสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับไปต่างประเทศก็คือน้ำพริกนี่แหละครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ เพราะว่าสไตล์การกินน้ำพริกของลุงรงค์มันต้องใช้มือนะฮะนี่ อย่างนี้เลยครับนะฮะเนี่ย เข้าไปเนี่ยจิ้มเข้าไปเนี่ยจะมีสามชั้นอยู่เต็มเลยนะฮะ สามชั้นเนี่ยสามชั้นจะคลุกอยู่ในเนี้ยเนี่ยสามชั้นนี่คือสามชั้นนะฮะเนี่ยสามชั้นจะคลุกอยู่ในน้ำพริกนะครับ คืออารมณ์คนไทยนะฮะกินมือมันจะ ไม่รู้นะคนอื่นเป็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ลุงรงค์เป็นอ่ะมันอร่อยกว่ากินช้อนอ่ะ สั่งได้เลยนะครับ กดลิ้งก์ก็ได้นะฮะแต่พิมพ์คำว่าสนใจค่ะสนใจค่ะมันจะไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าสนใจท่านแค่สนใจอย่างเดียวท่านไม่ได้สั่งนะฮะเราก็ไม่กล้าที่จะไปถามท่านว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเรามีลิงก์ให้กดอยู่ตลอดเวลานะครับ อยู่ในคอมเมนต์นะฮะ นี่ เราผลิตเองนะครับ ผลิตเป็นกระทะกระทะนะฮะ ผลิตตามสูตรนะครับ พอกระทะเสร็จเรียบร้อยปั๊บหนึ่งกระทะเสร็จเรียบร้อยปั๊บต้องมีชิมก่อนนะฮะ ไม่ชิมไม่ได้นะครับ ถ้ามันไม่อร่อยหรือไม่โดนตามสูตรของเรานะครับ ทิ้งเลยครับ ไม่เอาเลยครับ เคยมีนะฮะตอนที่ทำใหม่ๆนะฮะ เราฝึกกันมาสูตรของเราเนี่ย สูตรของเราเนี่ยฝึกทำเยอะนะฮะ แต่ตอนแรกเนี่ยมันทำน้อยๆทำน้อยกับทำเยอะต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสูตรต้องให้ได้ ต้องให้เหมือนกันนะฮะ นี่ น้ำพริกพยายามอย่าเปรี้ยวนำนะครับ เปรี้ยวนำไม่ได้นะครับ ต้องหวานมันเค็มนำแล้วเปรี้ยวตาม เปรี้ยวความเปรี้ยวของน้ำพริกก็ต้องเป็นเปรี้ยวแบบ มะขามเปียกนะครับ ไม่ใช่เปรี้ยวแบบมะนาวนะครับ อยากให้คุณลองจังเลยอ่ะ นี่พูดจริง เนี่ยมีเนื้อสามชั้นอยู่ตลอดเวลา เนื้อสามชั้น คือหนึ่งกระทะประมาณ20โล จะมีเนื้อสามชั้นอยู่10โล ใส่เข้าไปทั้งหมดรวม30โล ต่อหนึ่งกระทะ ตอนนี้ทำไม่ทันเลยคนสั่งมาเยอะมาก สั่งมาแล้วเขาแล้วมาชมนะ อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ ถูกใจเลยค่ะ ถูกใจเลยค่ะ สั่งอีกค่ะ สั่งอีกค่ะ ลุงไม่ใช่พนักงานขายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลุงไม่โกหกหรอก ไม่ใช่ ไม่ดีแล้วก็บอกว่าดีๆรวมๆกันไปไม่ได้ เนี่ย ข้างในมันจะมีเนื้อสามชั้นอยู่ตลอดเวลา เนื้อสามชั้นเนี่ย มันจะอยู่ในกากหมูอยู่ในน้ำพริกเผาตลอดเวลา เนื้อสามชั้นนะนี่เนื้อสามชั้นนะ ไม่ใช่กากหมูนะ เราทำเองนะ ไม่ใช่โรงงานผลิตนะ กระปุกละ70 บาท เฉพาะเดือนสิงหานะ เดี๋ยวถ้าเดือน กันยาเป็นต้นไปกระปุกละ90 3กระปุก200ตอนนี้กระปุกละ70 3กระปุกเอ้ยกระปุกละ90 3กระปุก250ตอนนี้เดือนสิงหานี้กระปุกละ70 3กระปุก200สั่งมาได้เลย แล้วคุณจะอร่อยแบบงง สุดเด็ด มันต้องมีหมูสามชั้น สามชั้นทอดน้ำปลา คลุกอยู่ในนี้ ตลอด จะหมดแล้ว ไม่ถึงขนาดเผ็ดมากจนกินไม่ได้นะไม่ต้องกลัว แต่ต้องเผ็ด สั่งได้เลยจ้า